ไปดูที่ชลบุรีค่ะเจ้าอาวาสนะคะก็ออกมาชี้แจงนะคะว่ากรณีที่ถูกกล่าวหานะคะเป็นการกลั่นแกล้งด้านเจ้าของที่ถูกใช้ชื่อร้องเรียนไปนะคะก็ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าเรื่องทั้งหมดนั้นน่าจะมีการแอบอ้างกัน จากกรณีที่มีประชาชนนะคะร้องเรียนไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปหนึ่งในจังหวัดชลบุรีร่วมหลับนอนกับสีกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีประวัติกระทำชำเรานะคะชู้สาวกับฆราวาสมาแล้วมากกว่าหนึ่งรายโดยใช้ไลน์หรือว่า เฟซบุ๊ก นะคะในการสนทนาและยังมีพฤติกรรมการพูดจาที่ไม่สุภาพหยาบคายจึงทำหนังสือลับนะคะลงมาตรวจสอบล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่จากสำนักพระพุทธนะคะและก็พระชั้นผู้ใหญ่เจ้าคณะอำเภอได้เดินทางมาตรวจสอบที่วัดขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านจำนวนมากค่ะมารวมตัวกันนะคะ ซึ่งการมารวมตัวครั้งนี้ชาวบ้านเขาเปิดเผยค่ะว่าไม่ได้มาขับไล่แต่ว่ามาเพื่อปกป้องเจ้าอาวาสที่พวกเขานับถือโดยยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นว่าเจ้าอาวาสรูปนี้นะคะมีพฤติกรรมตามที่มีข่าวหรือว่ามีการแอบอ้างออกไป เจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงไม่มีทางเขาเชื่อนะคะไม่ไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นได้โดยเด็ดขาดแล้วก็เรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับเจ้าอาวาสที่ถูกแอบอ้างค่ะ ภายหลังการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่สำนักพุทธนะคะกว่าสามชั่วโมงก่อนที่จะทยอยกันเดินออกมาจากกุฏิรับแขกโดยเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธนะคะก็รีบเดินหนีกลุ่มผู้สื่อข่าวและก็ชาวบ้านโดยที่ก็ไม่ได้ปริปากพูดถึงการเข้าไปดูหรือว่าตรวจสอบพื้นที่แต่อย่างใดไม่มีข้อมูลใดๆออกมาก็ยิ่งสร้างความโกลาหลและก็ความแคลงใจให้กับชาวบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นและใครคือผู้ร้องเรียนตัวจริงกันแน่ ต่อมาค่ะพระอาจารย์ก้อยวัดเทพบุตรนะคะได้ออกมาชี้แจงกรณีที่ตกเป็นข่าว ว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนต้องรอแล้วค่ะรอให้สำนักงานพุทธศาสนาเขาพิจารณาเองในส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าไม่มีอะไรเพราะบุคคลที่มีชื่ออยู่ในใบที่ร้องเรียนเข้ามาเขายืนยันให้แล้วว่าไม่ได้เป็นผู้ร้องเรียนและก็ฝากสื่อช่วยนำเสนอด้วยว่าเอกสารที่ออกไปนั้นถูกดัดแปลงมาแล้วก็โยนไปหาบุคคลที่ทำงานอยู่ภายในวัดหลักฐานทางไลน์ที่ส่งนั้นนะคะไม่ใช่ของตนเองอย่างแน่นอนนอกจากนี้ได้รับการเปิดเผยจากผู้หญิงคนหนึ่งด้วยนะคะระบุว่าเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ในเอกสารที่ถูกร้องเรียนไปได้รับการติดต่อจากสำนักพระพุทธนะคะให้มายืนยันตัวตนโดยยืนยันว่าไม่ใช่ผู้ร้องเรียนไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ชายแล้วก็แม่ของเขาเนี่ยก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนี้ ตนเองก็ยังเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าอาวาสรูปนี้อีกด้วยนี่คือคำพูดของหญิงสาวที่ถูกระบุในนั้นค่ะ